ผมอยากเห็นสนามที่มันมีแฟนบอลเป็นหมื่นคนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คลั่งไคล้ฟุตบอลจริงๆ ก็ไม่ใช่แฟนบอล จัดมาเงี้ยเป็นแฟนบอลที่เขาเข้ามาซื้อโดยที่เขามารักทีมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับทุกคนนะครับที่มาสัมผัสโคราชจริงๆจะได้รู้ว่า
ในแนวลึกเข้าไปมงตั้งเข้ามาแล้วโอ้โหเดวิสันมง แล้วยังโอ้โหสุดท้าย เป็นเกรคูล่าหรือเปล่าครับ
ทุกคนชัดเจนนะครับสำหรับสวาทแคทไม่ว่าจะเป็นส่วนผู้บริหารเองนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งตัวนักฟุตบอลหรือแม้กระทั่งความคาดหวังของแฟนบอลนะครับว่าปียังไงปีหน้าเราก็ต้องกลับขึ้นไปเล่นไทยลีก1ให้ได้นะครับผมและทีมงานก็เชื่อมั่นชัดเจนว่าเราโอเคเราไม่ได้ประมาทแล้วเราก็ให้ความเคารพทุกทีมนะครับในทีม T2 เรายังมีเกมในบ้านอีก8เกมให้เก็บ24แต้มให้เก็บนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าเกมในบ้านเราแข็งแกร่งแล้วก็เรามีเป้าหมายเดียวกันนะครับชัดเจนว่าจะต้องขึ้นกลับไปไทยลีก1สำหรับปีนี้ให้ได้นะครับแล้วทุกคนก็เดินตามเป้าหมายนั้นนะครับโดยที่ทำทุกวันให้ดีที่สุดซึ่งตอนนี้ผมว่าเรามาถูกทางแล้วเราก็อยู่ในกระบวนการที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ได้แน่นอน เหรอผมว่ามันก็ผมไม่ได้กังวลเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ ผมจะมามองโฟกัสที่ทีมตัวเองมากกว่าว่าอยากให้เรานะครับเล่นได้ในประสิทธิภาพที่เราเคยเล่นมาในทุกๆเกมนะครับผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อะไรเงี้ยนะครับผมเหมือนผมบอกไปว่าเราเคารพคู่ต่อสู้เราไม่ได้มองว่าเราเหนือกว่าแต่ผมเห็นลูกทีมเล่นแล้วผมก็เห็นทุกทีมที่เราเจอกันมาแล้วอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้กังวลเรื่องคู่ต่อสู้แต่ผมกังวลเรื่องของความสม่ำเสมอและประสิทธิภาพของทีมตัวเองมากกว่านะครับว่าเอ้ยเราไม่ใช่ว่าเกมนี้เราดีเกมนึงเราแย่เกมนึงเราดีเกมนึงเราแย่นะครับเพราะว่าเราเหมือนที่ผมบอกไปว่าเราเห็นคู่ต่อสู้มาทุกทีมแล้วนะผมเชื่อว่าถ้าเราเล่นกับประสิทธิภาพของเราแล้วเรามีความสม่ำเสมอในทุกๆเกมนะผมเชื่อว่าเราจะไปสู่เป้าหมายที่เราวาง ไม่ว่าจะเป็นตัว ของทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเองทีมงานเองหรือว่านักฟุตบอลเองจะพูดตลอดว่านะครับที่นี่มีแฟนบอลสำหรับผมวันแรกที่ผมมารับงานเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับตอนแรกผมจะบอกตลอดว่าผมมารับงานที่นี่เพราะแฟนบอลมีส่วนสำคัญผมอยากเห็นสนามที่มันมีแฟนบอลเป็นหมื่นคนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คลั่งไคล้ฟุตบอลจริงๆอะไรเงี้ยนะครับเป็นแฟนบอลไม่ได้แฟนบอลจัดเขาเรียกว่าไม่ได้แฟนบอล จัดมาเงี้ยเป็นแฟนบอลที่เขาเข้ามาซื้อโดยที่เขามารักทีมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันเป็นแฟนบอลเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนเขาเรียกว่าทุกคนตื่นเต้นนะครับเวลาที่เล่นแล้วก็ทุกคนมีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับผมว่าแฟนบอลก็ยังยืนยันว่าก็ยังเป็นแฟนบอลอันดับหนึ่งของประเทศที่เราก็ต้องพาให้เขากลับไปเชียร์เราในไทยลีก1ให้ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายที่ทุกคนวางไว้ นะครับก็ผมเป็นตัวแทนในการขอบคุณแฟนบอลแล้วกันนะครับไม่ว่าปีที่แล้วเราอยู่ไทยลีก1มาเป็น10ปีพอปีนี้เราตกมาไทยลีก2มันก็ยังมีการสนับสนุนของแฟนบอลอยู่นะครับแต่ทุกคนก็คาดหวังสูงแหละที่เราจะกลับไปนะผมก็เชื่อว่านะครับเราจะสามารถที่จะเขาเรียกว่า ไปสู่เป้าหมายที่ทุกคนวางไว้แล้วก็ให้สมกับที่แฟนบอลตั้งใจอยากจะให้เรากลับไปให้ได้ก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่สนับสนุนนะครับตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ลีกไหนนะครับ ก็ยังเป็นแฟนบอลที่สุดยอดที่สุดนะครับในสำหรับทุกคนนะครับที่มาสัมผัสโคราชจริงๆจะได้รู้ว่าโอ้แฟนบอลเขาสุดยอดมากก็จะเห็นได้ว่าพอเราตกมาที2อ่ะนะครับในแต่ละวีคที่เขาเอาแฟนบอลมาจัดอันดับกันใน5เกมแรกอ่ะนะครับก็มีแต่โคราชทั้งนั้นเลยนะครับ 4,000 คน 5,000 คน 4,000 คน 5,000 คนก็มากสุดในที2อยู่ดีนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะ